ที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมด้วยพระครูเกษมกิติโสพล เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตร่วมเป็นประธานพิธีเสริมสิริมงคล คล้องพวงมาลัยรับขวัญลูกช้างสมาชิกใหม่ล่าสุดที่เกิดจากแม่ช้างพังสาหร่าย อายุ 22 ปี และพ่อช้างพลายหนิงหน่องอายุ 27 ปี ซึ่งเป็นช้างเชือกที่ 4 ของปี และเป็นช้างที่คลอดที่สวนนงนุชพัทยาเป็นลำดับที่ 108นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้มีการตั้งชื่อช้างเชือกนี้ว่าพลายบุญมาก เนื่องจากในวันที่ 18 สิงหาคม 2566 นั้น แม่ช้างพังสาหร่ายเกิดถุงน้ำคร่ำแตกไหลออกมา พร้อมที่จะคลอดตามธรรมชาติ แต่ปรากฏว่าผ่านไป 2 วัน ลูกช้างพลายบุญมากก็ยังไม่มีวี่แววจะคลอดออกมา จึงทำให้ทางสัตวแพทย์เป็นกังวลเป็นอย่างมาก เนื่องจากถุงน้ำคร่ำแตกและสายสะดือขาดแล้วทำให้ลูกช้างมีโอกาสเสียชีวิตในท้องสูง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2566 เวลา 0:50 น.ลูกช้างจึงคลอดออกมาและนอนแน่นิ่ง เจ้าหน้าที่ที่คอยเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด จึงเร่งเข้าไปช่วยพยุงและเช็ดตัวให้น้องช้างยืนขึ้น รวมถึงเร่งตรวจสอบความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย ในเบื้องต้นลูกช้างและแม่ช้างมีสุขภาพแข็งแรงดี ทางสวนนงนุชพัทยา จึงได้จัดขบวนนางรำและโขลงช้างกว่า 50 เชือกเข้าร่วมในพิธีรับขวัญช้างน้อย ซึ่งเป็นพิธีรับขวัญช้างที่กำเนิดใหม่ของปางช้างสวนนงนุชพัทยา ถือเป็นประเพณีที่ดีงามที่ต้องจัดขึ้นเมื่อมีช้างคลอดใหม่ทุกเชือก เนื่องจากช้างถือได้ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย ในเบื้องต้นทางสวนนงนุชพัทยาได้จัดทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลเป็นอย่างดี ทั้งนี้ปางช้างสวนนงนุชพัทยาเป็นปางช้างที่ได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย